ช่วงนี้มาติดตามเรื่องของอันดับความน่าเชื่อถือของไทยนะคะ จากกรณีที่ มูดี้ส์ คงอันดับความน่าเชื่อถือของประเทศไทยที่ระดับ บี เอ เอ วัน แต่ว่าปรับลดมุมมองความน่าเชื่อถือของประเทศไทยจากเดิมที่เป็น Stable หรือว่าคงที่
ฮะ
เป็น Negative หรือว่าเชิงลบนั้นนะคะ หลายฝ่ายก็เห็นตรงกันค่ะว่ามันเร็วเกินไปที่จะปรับลดมุมมองความน่าเชื่อถือของประเทศไทย ขณะที่ท่านนายกรัฐมนตรีก็ชี้แจงกรณีนี้ว่าเป็นเพียงแค่มุมมองของ มูดี้ส์ ไม่ใช่การให้เรตติ้ง หลังจากนี้พร้อมจับมือกับอาเซียนเพิ่มอำนาจต่อรองแก้มรสุมภาษีสหรัฐแน่นอนค่ะ โดยสาเหตุหลักที่ มูดี้ส์ ปรับลดมุมมองความน่าเชื่อถือของประเทศไทย ก็มาจากปัจจัยความเสี่ยงภายนอกโดยเฉพาะความไม่แน่นอนที่เกิดขึ้นจากนโยบายการจัดเก็บภาษีศุลกากรตอบโต้ของสหรัฐอเมริกา ซึ่งส่งผลกระทบต่อการค้าและการเติบโตทางเศรษฐกิจทั้งในระดับโลกและภูมิภาครวมถึงประเทศไทย แม้จะยังไม่สามารถประเมินระยะเวลาและความรุนแรงได้ชัดเจน แต่ความไม่แน่นอนดังกล่าวส่งผลกระทบต่อศักยภาพการเติบโตทางเศรษฐกิจของโลกที่มีการปรับลดอัตราการเติบโตในปีนี้เหลือ สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ จากเดิมที่คาดว่าจะโตได้ถึง สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ขณะที่นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีเมื่อวานนี้ค่ะได้ปาฐกถาพิเศษในหัวข้อภารกิจพลิกฟื้นเศรษฐกิจ Mission Thailand โดยระบุตอนหนึ่งว่าโลกเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วจึงอยากสื่อสารให้ประชาชนได้มั่นใจว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเศรษฐกิจทั้งรอบโลกและในประเทศรัฐบาลรับรู้ถึงการเปลี่ยนแปลงปัญหาอุปสรรคและไม่พลาดในการมองโอกาสและแก้ปัญหาอย่างเรื่องมาตรการภาษีของสหรัฐอเมริกาไม่ใช่แค่ประเทศไทยที่เป็นห่วงทั่วโลกเป็นห่วงเช่นกันขณะเดียวกันก็จะใช้ความสัมพันธ์ที่มีอยู่สร้างแนวทางการเจรจาต่อไปค่ะโดยเฉพาะอาเซียนนี่แหละจับมือกันไว้แล้วไปด้วยกัน
ครับโดยท่านนายกรัฐมนตรียังได้กล่าวถึงกรณีที่ มูดี้ส์ นะครับออกมาปรับอันดับความน่าเชื่อถือของไทยว่าถือเป็นเพียงมุมมองไม่ใช่การให้คะแนนหรือให้เรตติ้งและไม่ได้หมายความว่าประเทศไทยนั้นขาดความเชื่อมั่นซึ่งปัจจัยหนึ่งในการวัดของ มูดี้ส์ นั้นนะครับมาจากกำแพงภาษีของสหรัฐที่ทำกับทั่วโลกครับแล้วก็ทั่วโลกเจอเหมือนกันเลยและในปี สองพันแปด ประเทศไทยก็เคยถูกปรับลดนะครับแล้วก็ปรับขึ้นกลับมาได้แล้วโดยรัฐบาลต้องทำให้ทุกฝ่ายนั้นคลายกังวลแล้วก็เตรียมนำเศรษฐกิจให้ผ่านพ้นมรสุมไปให้ได้ มุ่งการหาเงินเข้าประเทศเป็นสำคัญซึ่งมั่นใจว่า จี ดี พี นั้นจะเติบโตขึ้น สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ อย่างต่อเนื่องรวมไปถึงการสร้างอุตสาหกรรมใหม่จากบริษัทต่างชาติที่ชักชวนเข้ามาซึ่งปีที่ผ่านมานะครับมีการลงทุนจากภาครัฐถึง เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ มากที่สุดในรอบ สิบ ปีทำให้เกิดการจ้างงานแล้วก็รัฐต้องการสนับสนุนเรื่องของการวิจัยและพัฒนาคนให้มากขึ้นด้วยครับ
ค่ะด้านนายพิชัยนริพพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์มองว่า เป็นการประเมินที่เร็วเกินไป โดยขณะนี้ไทยอยู่ระหว่างขั้นตอนการเจรจากับสหรัฐ ซึ่งตลอด สิบ ปีที่ผ่านมา มูดี้ส์ คงอันดับไทยมาโดยตลอดทั้งๆที่เศรษฐกิจไทยก็เติบโตเฉลี่ยเพียงแค่ หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น แต่ช่วงนี้การส่งออกของไทยขยายตัวดีโตต่อเนื่อง หก เดือนติดต่อกัน คาดการณ์ว่าส่งออกของไทยปีนี้จะเติบโตมากกว่าเป้าหมายที่ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำไปนะคะ ส่วนกรณีที่รัฐบาลมีแนวทางจะกู้เงิน ห้าแสนล้านบาท ก็เป็นเพียงกรอบวงเงิน ไม่ได้จะกู้ทั้งหมด และเป็นการเตรียมความพร้อมล่วงหน้า เพื่อรับมือผลกระทบหลังการเจรจากับสหรัฐ จึงอยากให้รอผลสรุปการเจรจาก่อน แล้วค่อยประเมินกันอีกครั้ง ฟังประเด็นนี้จากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์กันค่ะ
ผมเองเห็นว่า Moody เนี่ยแปลกไหมฮะถ้า Moody ถ้าเรามองย้อนหลังเมื่อตอนสมัย สิบ ปีที่แล้วเนี่ย คงที่ตลอดเลยหมายความว่าให้เรตติ้งคงที่ตลอดเศรษฐกิจเราก็ไม่ได้ดีนะ <laughs> ใช่ไหม หนึ่ง หนึ่งจุด เฉลี่ย หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ Moody ไม่เห็นเตือนอะไรเลย ว่าตอนนี้จะมาเตือนเพราะว่าภาษีทำซึ่งจริงๆผมเชื่ออย่างนี้ครับผมคิดว่าด้วยด้วย drive ที่เรามีการส่งออกที่ขยายตัวขนาดนี้เนี่ยแล้วก็ยังมีโอกาสที่จะขยายตัวต่อนะผมยังเชื่อว่าเดือนถัดไปเนี่ยถ้าเรายิ่งเราจะมาเจรจาภาษีทำได้จบเนี่ยและเป็นประโยชน์ประเทศไทยเนี่ยผมเชื่อว่าการส่งออกก็ยังสามารถขยายตัวได้ผมเชื่อว่าปีนี้ยังไงก็บวกแต่ผมไม่ไม่เชื่อว่าจะเป็นติดลบเพราะบางทีเขาอาจจะมองไม่เห็นภาพรวมนะฮะ
เช่นเดียวกับนายจิรายุห่วงทรัพย์ครับที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีท่านมองนะครับว่าการปรับลดครั้งนี้เร็วเกินไปเพราะว่าประเทศต่างๆทั่วโลกยังอยู่ระหว่างการเจรจาพร้อมยืนยันว่ารัฐบาลได้เตรียมรับมือในทุกมิติแล้วทั้งเรื่องของกำแพงภาษีขณะที่นโยบายการกระตุ้นเศรษฐกิจครึ่งปีหลังจะเน้นสี่เครื่องยนต์ใหญ่ก็คือเรื่องของการบริโภคภายในประเทศการค้าต่างประเทศการใช้จ่ายและการลงทุนภาครัฐและเอกชนครับส่วนการที่ Moody's นั้นคงอันดับความน่าเชื่อถือที่ระดับ บี เอ เอ วัน สะท้อนถึงสถาบันการเงินและระบบธรรมาภิบาลของไทยที่ยังมีความแข็งแกร่งมีความสามารถในการชำระหนี้ได้เป็นอย่างดีและก็มีกองทุนสำรองเงินตราระหว่างประเทศในระดับที่สูงด้วยครับ
ด้านนายพัชระอนันตสินผู้อำนวยการสำนักงานบริหารหนี้สาธารณะหรือสบนกระทรวงการคลังก็ย้ำนะคะว่าการปรับมุมมองครั้งนี้ไม่ได้เกิดจากปัจจัยพื้นฐานทางเศรษฐกิจมหภาคหรือว่าเสถียรภาพทางการคลังของประเทศเนื่องจากประเทศไทยยังคงมีศักยภาพในการรองรับความผันผวนจากปัจจัยภายนอกด้วยนโยบายเศรษฐกิจมหภาคที่มีความยืดหยุ่นและความสามารถในการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจในระยะปานกลางถึงระยะยาวซึ่งทางสบนเนี่ยก็จะติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดพร้อมดำเนินมาตรการที่เหมาะสมเพื่อรักษาเสถียรภาพทางเศรษฐกิจและฐานะทางเครดิตของประเทศให้มีความมั่นคงในระยะยาวต่อไปค่ะฟังเสียงผู้อำนวยการสบนกันค่ะ
รัฐบาลโดยกระทรวงคลังเองหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกหน่วยนะครับให้ มีการติดตามการดำเนินนโยบายเศรษฐกิจมหภาคนะครับเรื่องความไม่แน่นอนความผันผวนต่างๆอย่าง ติดตามอย่างใกล้ชิดเลยนะครับแล้วก็วันนี้เองก็ตามถ้าท่านได้ดูตลาดเงินตลาดทุนเนี่ย แทบจะไม่รับผลกระทบเลย
ก็ย้ำนะคะว่าการปรับมุมมองจาก stable หรือว่าคงที่ไปเป็น
ครับ
negative หรือว่าเชิงลบเนี่ยแปลว่าไทยมีโอกาสที่จะถูกลดอันดับเครดิตในการจัดอันดับในครั้งหน้าไม่ได้แปลว่าถูกปรับลดอันดับความน่าเชื่อถือเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็เป็นเพียงแค่มุมมองเท่านั้นไม่ใช่การจัดเรตติ้ง
ครับ ครับเดี๋ยวรัฐ
นั่นเองค่ะ